สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องกิ๊ฟฟี่ รีวิวนะคะ เมื่อวานกิ๊ฟฟี่ไปซื้อกั้งมานะคะ กิโลละเจ็ดสิบบาทนะคะ ที่ร้านธามทะเล ซีฟู๊ดนะคะ กั้งเขาสดมากเลยนะคะ ดูได้เยอะมากเดี๋ยวกิ๊ฟฟี่แกะก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคนกั้งกิโลละเจ็ดสิบบาทนะคะถุงนี้ เมื่อคืนกิ๊ฟฟี่เอาแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ เดี๋ยวกิ๊ฟฟี่จะเอามาล้างนะคะวันนี้ รสทะเลเป็นๆเลยนะคะนี่ กั้งสดสดจากทะเลค่ะ กิโลละเจ็ดสิบบาทนะคะ ถือว่าถูกมากเลยนะคะ อ่า ร้านธามทะเล ซีฟู๊ดนะคะ ตรงกาดน้ำทองนะคะ ซอยขนมจีนน้ำย้อยนะคะ นี่ดู กิโลละเจ็ดสิบบาท กั้งสดสด ตัวใหญ่อยู่นะคะเนี่ย เขาจะเปิดรับออเดอร์ในเฟซนะคะ ให้สั่งไว้นะคะ โอ้โห นี่มันม้วนมาเหรอ นี่ ตัวใหญ่มาก หนึ่งโลนะคะ กิโลละเจ็ดสิบบาทนะคะ สามกิโลสองร้อยนะคะ กิ๊ฟฟี่ซื้อมาสามกิโลนะคะ สองร้อยบาท กั้งสดๆนะคะ ไม่คาวไม่เหม็นนะคะ ตัวใหญ่มาก นี่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิ๊ฟฟี่ รีวิวด้วยนะคะ